สวัสดีครับผม ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งราคาถูก วันนี้ผมมี ซี ดับเบิลยู แซด นะครับ เป็นคลาส TD นะครับ วัตต์อยู่ที่ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้เครื่องยังเหลือประกันนะครับผมไม่สามารถเปิดไส้ในให้ดูได้ เป็นคลาส TD นะครับ ตัวนี้ให้กำลังวัตต์สูงนะครับที่ สามพันสองร้อย วัตต์ครับผม ตัวนี้เป็นคลาส TD นะครับ ตัวนี้สามารถขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สอง ดอกเลยนะครับผม ข้างละ สอง ดอกสบายเลยนะครับ ตัวนี้ครับ น้ำหนักเบาครับผม ลักษณะจะคล้ายๆกันกับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นแค่คลาส D นะครับ ตัวนี้เป็นคลาส TD นะครับผม สเปคเขา สามพันสองร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับผม โหลดได้ที่ สี่ โอห์มเท่านั้นนะครับ ลง สอง โอห์มไม่ได้ครับ ลง สอง โอห์มไม่ได้นะครับ ย้ำเลยนะครับ แต่กำลังวัตต์เขาผมว่าเหลือเฟือครับ ผมลองขับ สิบแปด นิ้วดู โอ้โห ลั่นเลยนะครับ ขับกลางแหลมได้ครับ channel ละ สอง ดอกเหมือนกันครับผม ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ราคาแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ฟังไม่ผิดนะครับ มี สอง แท่นเท่านั้นนะครับ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ เลี่ยมๆเลยนะครับผม นี่ครับ สวยจริงครับ เครื่องเดิมๆทั้งสองตัวนะครับผมไม่เคยซ่อมไม่เคยสติกเกอร์ประกันยังไม่ขาดเลยนะครับ นี่ครับ หัวน็อตจะอยู่ตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ประกัน หัวน็อตจะไม่ขาดครับผมด้านหลังครับปลั๊กไฟสเปคคอนขั้วดำแดงพัดลมเนี่ยครับผม จะขับเบสขับกลางขับแหลมได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ สเปคนี้ขับได้แน่นอนครับผม จะเหมาะกับพวกตู้หน้าเปิดนะครับ ในร้าน พวกตู้เจบิน ตู้แท็บ ตู้ อ่า เอฟฮอน พวกตระกูลหน้าเปิดทั้งหลายนี่จะให้เสียงที่ดีมากเลยนะครับ จะไม่เหมาะกับพวกเทอร์โบ พวก บี วี พวกอะไรพวกนี้ แต่ขับได้นะครับ ตอนที่ผมลองผมว่าขับได้ แต่แนวเสียงเขาจะไม่ค่อยตรงกัน เหมือนกับเอารถเก๋งไปบรรทุกของนะครับ จะประมาณนั้นครับ แท่นละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม เป็นคลาส TD นะครับ ตัวนี้แรงครับผม สวยด้วยครับ